สวัสดีครับผมบอลจากพัทิลาไอที วันนี้มาแนะนำกล้อง DDPAI รุ่น N ห้า Dual กล้องตัวนี้เป็นกล้องซีรีส์ N ของ DDPAI ความละเอียดกล้องหน้าแบบ สี่ เค ความละเอียดกล้องหลัง Full เอช ดี เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูกันว่า DDPAI เนี่ยให้อะไรมาบ้างสำหรับรุ่น สี่ เค ตัวนี้นะครับซีรีส์ N กล้องแบบไม่มีหน้าจอ สี่ เค ตัวนี้มาดูกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูตัวกล้อง DDPAI N ห้า Dual ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องหน้าแบบ สี่ เค นะ นี่ชื่อรุ่น N ห้า Dual ของ DDPAI นะครับ เป็นกล้องที่มีแอปพลิเคชันรองรับนะครับ สามารถ เชื่อม Wi-Fi ตรงกับกล้องและดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้คือกล้องหน้าเป็นแบบ สี่ เค นะครับ เป็นความละเอียดแบบ สี่ เค เลย เป็นการบันทึกพร้อมกัน สอง กล้องนะครับ มีระบบ Night Vision มี eMMC Built-in จี พี เอส นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ใช้ Super Capacitor ด้วยนะครับ ส่วนออปชันต่างๆที่มีมาให้นี่ ตัวนี้เป็นออปชันเพิ่มนะครับ ต้องซื้อสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซื้อเรดาร์นะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกล่อง ตัวกล่องกล้อง DDPAI N ห้า Dual กันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เรา สไลด์กล่อง ดูด้านในกันก่อน เปิดออกมาแล้วนะครับ เราเปิดด้านในออกมา ว่า DDPAI ให้อะไรมาบ้าง ตอนนี้เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น การจัดวางของสินค้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวกล้อง DDPAI N ห้า Dual ตัวนี้ Dual คือกล้องหน้าและกล้องหลัง นะครับ ส่วน ออปชันต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็สายกล้องหลัง นะครับ แล้วก็มีแผ่นรองใสอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาหยิบดูทีละชิ้นกัน นะครับ เริ่มต้นจากเปิดดูในซองนี้ก่อนว่ามีอะไร ในซองนี้ก็จะมีชุด สาม เอ็ม สำรอง นะครับ นี่มี สาม เอ็ม สำรอง มีตัวคู่มือ มีแผ่นใสมาให้ นะครับ สาม เอ็ม สำรองสำหรับกล้องหน้ากล้องหลัง ก็มีมาให้ครบๆนะครับ เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้เอาไว้ก่อน คู่มืออยู่ในนี้นะครับ มาดูกล้องหน้ากันก่อน เดี๋ยวเราหยิบกล้องหน้าออกมา นี่ กล้องหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้า นะครับ ด้านหลังนะครับ มีไฟแสดงสถานะตรงนี้เท่านั้น แล้วก็มีปุ่ม สำหรับยืนยันการเชื่อมต่อกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวฐานเราสามารถปรับได้ นะครับ ปรับได้ กล้องค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ด้านหน้ากล้องนะครับ จะอยู่ตรงนี้มีเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกเจ็ดชั้นนะครับ แล้วก็ตัว body ก็มีน้ำหนัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ตัว sink ระบายความร้อนที่อยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีช่องใส่ memory แล้วก็ ตัว port สำหรับเสียบสายชาร์จกับเสียบสายกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กล้องหน้า กล้องหน้าตัวนี้อย่างที่บอกเป็นความละเอียดแบบ สี่ เค นะครับ เซนเซอร์ Sony ซี มอส ตัวนี้ นะครับ DDPAI N ห้า Duo นะครับ อ่ะ มาดูกล้องหลังกันบ้างนะครับ กล้องหลังตัวนี้ก็เป็นตัว ยอดนิยมทั่วๆไปนะครับ เป็น ตัว Full เอช ดี นี่ mark ตำแหน่งในการติดตั้งมาให้ครบนะครับ กล้อง หมุนได้ นะครับ ก็มีสายมาให้เพื่อไปเสียบกับสายของ กล้องหลังนะครับ ตัวนี้ กล้องหลังความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหลังทรงแคปซูล หัวชาร์จอยู่ในซองนี้อ่ะแกะหัวชาร์จดู แกะหัวชาร์จดูนะครับ หัวชาร์จตัวนี้เป็นแบบ สองช่อง ยู เอส บี นี่ของ DDPAI นะครับ งานคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราจับแล้ว ก็สำหรับเสียบ ช่องจุดบุหรี่หรือช่อง power outlet แล้วก็เอาสายชาร์จของกล้องเสียบช่อง ยู เอส บี นะครับ อีกช่องหนึ่งก็ spare ไว้สำหรับเราใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่น หรือถ้าเราใช้พวก Field Tab ก็ตัวนี้ก็จะเสียบแล้วเก็บอยู่ด้านใน ด้านหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี Type A อีกด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ความยาวก็ประมาณ สาม เมตร อันนี้สายชาร์จนะครับ นี่อันนี้อันนี้สายกล้องหลัง สายกล้องหลังก็เป็นแจ็คแบบนี้ แจ็คสี่ชั้นนะครับ ก็ว่า เป็นกล้องแบบสี่ pin ใส่สี่คอตัวนี้ มีข้างในอยู่สี่ สี่ pin ความยาวของสายกล้องหลังก็จะอยู่ที่ ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ตัว สายกล้องหลังของ DDPAI N ห้า Duo ตัวนี้ แล้วเขาก็ ให้ตัวพลาสติกเก็บสายมาด้วยสำหรับเก็บ สายเข้าตามขอบของคอนโซล นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ มาตรฐานที่มาในกล่องนะครับก็จะมีกล้องหน้า มีกล้องหลังนะครับแล้วก็มี สายกล้องหน้าสายกล้องหลัง หัวชาร์จแล้วก็พลาสติกเก็บสายส่วนคู่มือก็มีมาให้ตามปกติ นะครับอันนี้เป็นส่วนของกล้อง DDPAI N ห้า Dual นะครับตัวกล้องไม่ใหญ่นะครับตัวกล้อง ขนาดเท่าฝ่ามือแบบนี้ ติดด้านหน้ารถแล้วก็ ดูเรียบร้อยนะครับทรง มันดูเรียบเรียบหรู นะครับ เนี่ยเรียบหรูไม่มี ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งใดๆมากมายนะครับนี่ ติดแบบเรียบๆเลย ภาพที่ออกมาจริงๆค่อนข้างชัดนะครับตัวนี้ แล้วก็ในตัวกล้อง ยังมี eMMC ฝังอยู่อีกสามสิบสองกิกนะครับเพื่อ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเวลาที่มันบันทึกด้วย เอส ดี card แล้ว เอส ดี card error นะครับมันก็จะใช้ eMMC ภายในเนี่ยช่วย backup ข้อมูลเอาไว้ให้เรา นะครับ อันนี้เป็น ตัวกล้องรุ่นใหม่นะครับตัวกล้องตัวนี้เป็นซีรีส์ N DDPAI N ห้า Duo DDPAI N ห้า ตัวนี้นะครับเป็น N ห้า Dual เพราะว่ามันมีกล้องหลังด้วยกล้องหน้าด้วยแล้วก็เป็นการบันทึกพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง นะครับไม่ใช่สมัยก่อนนะที่ พอเสียบกล้องหน้าแล้วเอ้ยพอเสียบกล้องหลังแล้วกล้องหน้าความละเอียดลดลงอันนั้นไม่ใช่นะครับลบความเชื่อรุ่นเดิมออกนะครับตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นกล้องที่เขาออกแบบมาให้มันบันทึกได้ทั้งสองกล้อง ไม่ลดความละเอียดลงนะครับกล้องหน้าของ DDPAI ตัว N ห้า ตัวนี้ มันมีความพิเศษในเรื่องของความแม่นยำในการ บันทึกพิกัดของวิดีโอลงในวิดีโอ บันทึกพิกัด ของ แผนที่นะครับลงบนวิดีโอเพราะว่ามันมี สัญญาณดาวเทียมสองดวงในการเก็บข้อมูลนะครับในมีเสารับสัญญาณสองดวงแล้วก็มี eMMC ในตัวนะครับในส่วน ที่จะช่วยในส่วนของการ backup ข้อมูลขณะที่การ์ดเกิดความเสียหายนะครับ ส่วนของความละเอียดตัวนี้เป็นความละเอียดแบบ สี่ เค เซนเซอร์ Sony ซี มอส ดังนั้น มั่นใจได้เลยว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะคมชัดแน่นอน แล้วก็กล้องรุ่นใหม่นะครับที่ เขาออกแบบมาเป็น สาม เอ็ม แบบนี้นะครับเมื่อมันติดกระจกแล้วเนี่ย ปัญหาของการสั่นของตัวกล้องเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ ดังนั้นเราเลือกกล้องรุ่นใหม่ที่เป็นเป็น สาม เอ็ม ติดกับกระจกอ่ะจะดียิ่งกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็น DDPAI เอ็น สาม DDPAI N ห้า Duo นะครับ ตัวกล้องรุ่นท็อปพรีเมียมตัวล่าสุดตอนนี้นะครับ งานนี้ใครสนใจติดตั้ง ติดต่อทางร้านมาได้เลยไลน์อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ แอดไลน์แล้วก็ทักมาคุยกันได้นะครับ มาลองดูว่ากล้องตัวนี้ถูกใจเราหรือเปล่า
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.